แล้ว
ข้าพเจ้าบ่เอา
ไม่ได้เอาเรียก
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
กล้าข้าพเจ้าอยู่
กล้าแล้วเนาะ จะโทรมาเรื่องนี้โดยเฉพาะแล้ว
คันเมบีหูหูฉากของที่พี่โตนเข้าฉากเมบีบิดหูแหละ
มันเป็นยังเมบีเราปรุงแล้ว
เดี๋ยวเขาเรียกเจ้าก้อนเจ้าเต็งรถสีเหลืองพ่ออย่างวะ
เอาไว้รับเล่น เอามันมันต้องกลมกลืนก็วัด
พระกินได้บ่
พระก็เบิ้งหน้าตาก่อน
เออ
แต่ว่าถ้าเกินสิบแปดหามขึ้นไม่ผ่านกัน
หลวงพี่ว่าได้
หลวงพี่ก็บ่ได้
หลวงพ่อเนี่ย
หลวงพ่อเนี่ยเอาไว้กุดเลย
เอาตัวเอาเอาตัวนี้หน่อยซุ่มเหลี่ยมๆเตี้ย
ซุ่มใครห้ามเหลื่อม
โอ้ยโอ้ย
ๆ
คิดแล้ว
บ่บอกบ่ได้หัวเนาะบ่ได้หัวกันเหี่ยว
หัวหน้าการใช้
แสงจันทร์ จี โอ หนึ่ง official จะทายจะเห็นหงบ่นี่
ไม่
เห็นมันบัง
หัวขาดหัวขาด
หัวนี่ไหม
ไม่ดีไม่ไม่ตามสภาพเป็นซีเรียสเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
วันนี้ได้กี่คลิปแล้ว
ยังเพิ่งเปิดช่อง
อาจารย์เรา
มีตด
เอาเจ้าคือรู้
มีตดเนาะ
เจ้าคือรู้เบิด
เอ้าดูแล้วเนาะ
คือบ่มี
มันก็มีหีคือกันนะ หีขู่ไหม หีตดมันบ่เหม็น ถ้าดาบตดมันจะเหม็น
อืม
เป็นไรพี่ตด
โอ้ยบ่เป็นหยัง
ติดเดียกเบิดช่องอ่ะ
บ่เหลือ บ่หู ตดตด คันเรื่องขอเชื่องจะปีแรกเลย
อืม
เอาอีหลี
อืม
ขอสังเกตเบิ่งอยู่เวลาเว้าเวลาหยังมันมันบ่เตือนมันหยัง
อืม
พุ่นครับไปซิด
อืม
พอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
ข้างนอกขอเงียบนะครับมันเข้าขอบคุณครับ
อืม
ตอนนี้เป็นช่วงพักกองนะคะ
ขึ้นต้นไม้ก็มีแต่ลิงเพิ่นดิ
ไปย่างเพิ่นเอามาเตรียมรถมาฝากพ่อโจเพิ่นไหม
พักผ่อนตามอัธยาศัย
เพิ่นรอพ่อโจมาฮอดได้นี่
เขาแล้วคลิปนี้ก่อนเลยเพจเจ้า
อุ้ยไปขืนเมื่อวานในมันแห้ง
แกยังไม่
ทั้งหมดทั้งหมด
เดี๋ยวเจ้าคืนเองบอก
บอ
พ่อเอกนึกว่าแต่ว่าเราเป็นคนอยู่ดัก
ไม่ได้ไปอยู่ดากพ่อเอก ขึ้นบ่ได้
เจ้าอยู่ใส่
แล้วอยู่บ้านนะ
จ้าของแป๊บ ของแป๊บขึ้นกล้วยแล้วจ้าขึ้นกล้วยเลย
อุ๋งอิ๋งค่ะ
ครับ
อีนะไปแล้ว
เอานี่พี่น้องอู้สุดยอดเลยมื้อนี้ยูทูบเบอร์มาไหมครับ แต่ละช่องแต่ละหยังครับนี่ครับ
สองสันจะออกมาขึ้นรถทัวร์นี่ห่างเลย รถทัวร์สองสัน
สบายเฮาเนาะใส่เสื้อลายมาสั่นว่าแม่นมาแต่ลามงัว
มึงมึงส่งไล่มึงเหรอ คือส่งงัวอย่างเร็ว
ใส่เสื้อลายมาสั่นมันเป็นงัว
ขอบคุณมากครับ
มันเป็นงูดิน
ที่ติดตามน้ำเบิง ช่องของคำมอนลำเพลิน Official ครับพี่น้องนะครับ
ต้องเบียร์ได้
ต่อไป
เขาต้องฝึก
สวัสดีครับ
โตนโตนไปเหมือนโตน โตนไป
จำซื้อได้ผู้เดียวเนาะ
อันนั้นบักตูนทั้งนี้บักอือด้วยนี่
เอ้ยเมื่อวานเจอกันไปหลัง
อารมณ์ดีกันเลยพี่อารมณ์ดี
เอาโกโก้สองเอาวะ
ไม่ได้
เอาโกโก้ไม่ได้
เอา
มีอีหยังทุเรียน มีอีหยังบ้างนี่ครับ
ทุเรียนกะทิสีขาว
เอาเอากะทิ
มีถั่วดำมา
มีรสช่องบ่
ครับมีถั่วดำ
มีบัวลอยปะ
บัวลอยไม่มีครับ
หนูเอา หนูเอารสดีหนูให้อันแทงละร้อยเลยค่ะมีรสดี
ใบใหญ่ใบใหญ่
นี่นี่เดี๋ยวเอาอีกนี่ให้ คนหนึ่งด้วยครับ ใช่ล่ะ
จะบาทจะบาท
เอาเลยไม่เลย
นี่เสียอาม
ใช่ล่ะครับ
ว่าวันนี้เสียอามเลี้ยงไอติมนะคะ
มาหามาหามาหาไอติมด้วย ไอติม
ไอติมเสียอามเลี้ยงนะนี่ เสียอามเลี้ยง
เสียอามไทยรถแห่
ร้อยหนึ่งนะครับ
ด้วยเสียอามวันนี้เสียอามเลี้ยงนะครับเลี้ยงไอติม
เหลืออีกเท่าไหร่
กินสินะ
ไปละสามเลยครับ
มันอาจจะแบบ มันอาจจะแบบ
อะไรจะบาทอะไรจะบาทพ่อ
มีกระดาษ
อะไรจะบาท
สิบบาท มันมีกระดาษ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะยังไม่เหี่ยวกัน
ติดกัน
บอต้องกระซิบเอา
อะไรจะบาทภาษีก็จะได้ห้อง
เอาไปกินน้ำเนี่ย
ฝากขึ้นมายัง มีเยอะไป
มีกะทิมีทุเรียนครับ
มีน้อยหนาบ่ ผมก็กำลัง
ผู้คน บ่บ่ฮ้อน ในระหว่างที่เขากำลังถ่ายทำอยู่มีไอติมโบราณมาขาย เสียงอามไต่รถแห่ก็เลยเลี้ยงไอติมขออนุญาตในเสียงคอยเลยพี่น้อง มันต้องกระซิบเอา พี่มอน พี่มอน พี่มอน
เป็นเลี้ยงร้อยหนึ่งแล้วมันก็ได้เบิดนั่งอยู่
บ่ได้บ่
ดีแท้เพื่อเรื่องค่ะ
เสียอามค่ะ
ผู้รอรอ
เตี๋ยวขอบคุณค่ะให้ใครล่ะน้อย
มีคนเอาก้อนเงินเดี๋ยวเล่ากัน
เดี๋ยวจะฟังไป ไปจอดไปบอก
ผมไปเอาคนก็
เอาขาตั้งขึ้นหนูซอยบ่ บ่สตาร์ทบ่ได้บ่ ไม่อยากจับกันแล้ว หอนค่ะ
เออหูจักที่เราว่าบอกข้อ คันมันเกี่ยวที่เป็นจังนึงหรอก
ตายแล้วตายแล้ว ให้เพิ่นพักก่อน ฮ้อนค่ะฮ้อน
อย่าไปไล่มันหนีอย่าไปไล่มันหนี อย่าไปไล่มัน อ่า
ฮะ
เปล่า
พี่หมอน
ก็นี่แน่
นั่งบ้านบ้านเขาแม่นั่งบ้านบ้าน
พี่หมอน
นั่งบ้านเขานี่ล่ะ
เสี่ยนนท์มาตั้งแต่ตีห้าใช่ไหมครับ มาเจ็ดร้องแต่ตีสี่ครึ่ง ตอนนี้ยังไม่ได้ถ่ายเลย
เสี่ยนนท์มา standby ตีสี่ ใส่เสียงดังบ่ได้ใส่เสียงดังบ่ได้
ปันปัน
อุ้ย บ่แรงบ่ได้
นางเอกในชีวิตจริงไม่ยอม
ไอ้นางเอกในชีวิตจริงนะ
พี่บีครับพี่บี
สวัสดีครับพี่บีสวัสดี
โอ้วันนี้โอ้วันนี้มีคนบอก
โลกเลย
กำลังถ่ายอยู่นะครับ ครับอุ๋งอิ๋งกำลังเข้าฉาก อุ๋งอิ๋งกำลังเข้าฉากอยู่ครับ นั่งไม่ได้เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกที ครั้งแรก
นี่เป็นช่วงพักกองแต่ว่าก็บ่อยากเสียงดังเพื่อรบกวนสมาธิในการเสร็จฉากเลยพี่น้อง รับกองสวัสดิการน้ำดื่ม นี่รู้ใจรู้ใจ ไม่ต้องสั่งยากเลยรู้ใจ
ผู้สาวบ่ปากหลักกะดิ มุกวงกี้เนี่ยเขาเล่นกันมันบ่บ่ขำนี่เขาเล่นเนี่ยขำเห็นบ่
กล้องมันไม่เต็ม
เห็นบ่มุกกี้เราเล่นเองอ่ะบ่ขำแม่นบ่นี่เขาเล่นเอง
กันอะไรตัวเตียตัวเตียเบิด
คลิปอาจจะเป็นเสียง ค่อยๆนิดนึงนะคะ เพราะว่างดใช้เสียง กำลัง
ไอ้น้องน้องเปิดน้ำเออเปิดลูกเปิดน้ำให้ลูกเนี่ย เปิดลูกให้น้ำเนี่ย
เปิดลูกให้น้ำหน่อย